สวัสดีครับ พบกับช่องแอบเมียเช่าพระนะครับ อี พี นี้จะพามาชมเสือคาบดาบสอง ฝากพี่ๆนะๆกดติดตามช่องผมหน่อยนะครับ เหรียญนี้ผมเพิ่งได้มา สดๆร้อนๆ เก็บตังเกือบเดือนนะฮะ เก็บตังเกือบเดือนกว่าจะได้เหรียญนี้มา เหรียญนี้เป็นรายการที่ สิบเจ็ด นะฮะ เนื้อมหาชนวน เนื้อชนวนลงยาลายเสือขาว เหรียญนี้สร้าง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เหรียญนะฮะ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ ยี่สิบเอ็ด ผมได้มาทั้งกรอบเลยนะฮะ เจ้าของเก่าเลี่ยมกรอบแขวน เหรียญนี้ผมไปดูในกลุ่มใหญ่ มือ มี เข้าประมูลจบ เหรียญนี้เข้าประมูลจบไป พันแปดร้อย นะฮะ แล้วผม เป็นมือที่สี่ ก็ราคา เอาเรื่องอยู่นะฮะ สูงค่อนข้างสูงอยู่ เก็บตังค์เกือบเดือนนะฮะ กว่าจะได้มา เหรียญนี้เป็นหลังเสือเดี่ยวนะฮะ มีสองพิมพ์ หลังเสือคู่กับเสือเดี่ยว ส่วนตัวชอบเสือเดี่ยว ตัว ตัวใหญ่ดิ เสือดุ เสือตะกบ ส่วนตัวชอบเสือเดี่ยวมากกว่า เดี๋ยวจะพามาส่อง นี่ตำหนิเสือคาบดาบ มีติ่ง มีมีติ่ง ร่องกระหนกลึก ร่องกระหนกลึก มีเสี้ยนด้านใน นี่ฮะ ร่องกระหนกลึก มีเสี้ยนด้านใน นี่ฮะ ขอบ ขอบบน มน ไม่เรียบนะฮะ มน ต้องมนนะฮะ ดูหน้าหลวงพ่อคมกริบ จมูกโด่งๆ จมูกร้อย เนื้อมหาชนวนเนี่ยสวย ออกลุ้งหน่อยๆ เข้มขัง ตากลมดิก หูไม่เปื้อนเลยนะฮะ กระหนกคมๆ ดูหน้าเสือนะ หนวดเสือเป็นเส้นนะฮะ หนวด เป็นเส้นเป็นเส้นเลย ดาบก็ดูเป็นตำหนิได้นะครับเนี่ยมันจะเป็นขีดขีดขีด จะมีขีดใหญ่แล้วก็ขีดเล็กอยู่นะ เสือคาบดาบสอง มาดูด้านหลังนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ยี่สิบเอ็ด อำนาจ โชค ลาภบารมี เนี่ยขอบเหรียญก็จะมีเนี่ย เป็น เป็นแบบเสี้ยน ก็ดูเป็นตำหนิได้นะ ขอบด้านในก็จะเท่ากันหมดนะฮะ ต่อโค้ด พวด พวด พัด วัดห้วยด้วน น่าจะใช่นะ หากพี่ๆนาๆรู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะฮะ พวด หมายความ ความหมายคืออะไรนะ น่าจะเป็นหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ ยัน เอกลักษณ์เสือเสือเดี่ยวนะฮะ ยันคด เสือตัวโตๆตรงหนวดนี่ก็เป็นตำหนินะครับหนวดจะไม่ติดกับยันนะครับ จะเป็นเส้นออกมาแบบนี้เลย นี่เสือคมๆ เล็บเสือก็ดูได้นะครับ ดูเป็นตำหนิได้จะเล็บเสือจะคม ถ้าของเก๊จะ จะจะมนจะทู่ นี่ฮะเสือคมเล็บคมคม ยันใต้ศอกนี่ก็ดูได้นะฮะ นี่ฮะจะห่างนิดนึงจะไม่ติด จะไม่ติดกับศอกนะฮะไม่ติดกับข้อศอกเสือนะ จะห่างนิดเดียวเอง ถ้าดูตาเปล่าจะ เห็นชัดนะฮะว่าห่างนี่ฮะห่างหน่อยเดียว ก็ดูเป็นตำหนิได้นะฮะ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เสือตัวโตๆ เนี่ยเสือเดี่ยวมันตัวใหญ่ สวย เสือดุด้วย อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากพี่ๆน้าๆ กดติดตามช่องผมหน่อยนะครับ